อ่าสวัสดีครับเด็กๆเมื่อกี้ Zoom มันตัดไปเนาะอ่ามันหลุดไปนะครับ ก็ยังเหลือสไลด์อีกสามสไลด์นะครับที่คุณครูยังพูดไม่เสร็จเนาะก็จะเป็นเรื่องของการมอบหมายงานนะครับ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยทำแบบฝึกหัดใน แบบฝึกหัดทักษะภาษานะครับ หน้าที่สิบและสิบเอ็ดใน ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนั่นเองนะครับเนาะ อ่านี้ตัวอย่างกิจกรรมนะครับ เป็นข้อที่หนึ่งหน้าสิบนะครับ เขาบอกว่า แบบฝึกหัดที่สองนะครับ เขียนวงกลมล้อมรอบข้อที่เป็นคำตอบจากเรื่องหายใจนะครับ อ่าขอโทษนะครับ เขาบอกว่าให้เขียนวงกลมล้อมรอบข้อที่เป็นคำตอบจากเรื่องใจหายนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ ข้อที่หนึ่งลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างมาประชุมที่ไหนครับ อ่ากอไก่เป็นรูปอะไรเอ่ยเนี่ยอ่ารูปบ้านนะครับ อ่าขอไข่นะครับเป็นรูปอะไรนะครับ อ่าลานวัดนะครับ คอควายเป็นรูปโรงเรียนนะครับอ่าถ้าเด็กๆจำได้ว่าลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างมาประชุมที่ไหนเนี่ยก็วงกลมล้อมรอบข้อนั้นคำตอบข้อนั้นเลยนะครับอ่าอย่างเช่นคิดว่าเป็นกอไก่อ่าก็วงกลมล้อมรอบข้อกอไก่นะครับแต่ถ้าคิดว่าเป็นขอไข่อ่าก็วงกลมล้อมรอบข้อขอไข่นะครับแต่ถ้าคิดว่าเป็นข้อคอควายนะครับก็วงกลมล้อมรอบข้อคอควายนะครับอ่า ทีนี้นะครับ มาดูข้อที่ข้อสองใหญ่นะครับหน้าสิบเอ็ดนะครับ เขาบอกว่าให้อ่านคำที่กำหนดให้แล้วเขียนเติมให้เต็มคำนะครับ ก็คำที่หนึ่งจะมีคำว่ากำนัน คำที่สองคำว่าบริเวณ คำที่สามคำว่าปลอดภัย คำที่สี่คำว่าร่วนซุย คำที่ห้าคำว่ามะรืนนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับมาเดาคำศัพท์กันว่าเอ๊ะช่องที่หนึ่งจะต้องเติมตัวพยัญชนะอะไรบ้างนะเป็นคำว่าอะไรเนาะอ่าเด็กๆเดากันได้ไหมครับคำแรกคำแรกน่าจะเป็นคำไหนนะ คำว่า มะรืนนั่นเองนะครับอ่าเด็กๆก็ ขีดเส้นใต้นะครับคำนั้นนะครับเพื่อที่ จะได้ไม่หลงไม่ลืมเอาคำนี้มาเติมอีกนะครับจะขีดหรือไม่ขีดก็ได้นะครับคุณครูแนะนำเฉยๆนะครับแล้วก็เอาตัวพยัญชนะเนี่ยนะครับมาเติมในช่องว่างนะครับให้ครบเนาะให้เป็นคำที่สมบูรณ์นะครับ อ่าคำแรกก็ต้องเติมตัวพยัญชนะอะไรครับ มอม้านั่นเองนะครับ ตัวที่สองต้องเติมตัวอะไรครับ รอเรือนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ลองอ่านดูนะครับว่า เราเติมถูกต้องไหมเนาะอ่านได้ว่ามะรืนนะครับอ้าวเหมือนกันเลยนะครับเท่านี้เองนะครับเด็กๆเนาะเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ เขียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบตรวจทานให้ดีนะครับแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ด้วยนะครับเด็กๆแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งครูได้เลยนะครับอ่าเราพบกันใหม่นะครับเด็กๆบ๊ายบาย